بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر Bermula Allah Ta'ala Tuhan yang meluas akan rezeki bagi mereka yang dikehendaki dan menyempitkan rezeki kan. Allah Ta'ala นั้นเป็นพระเจ้าที่ทำให้กว้างขวางกับrezeki กว้างขวางโชคลาภ bagi mereka yang dikehendaki แก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์ dan menyempitkan และ Allah Ta'ala และเป็นผู้ที่ทำให้ขัดแคบกันrezeki นะสำหรับผู้ที่พระองค์ประสงค์นะ Wa farihu bil hayatid dunya Dan suka mereka itu kafir-kafir dengan hidup dunia และสนุกและพวกนั้นพวกกาเฟรนั้น นะ ด้วยการมีชีวิตบนดุนยาใช้ชีวิตบนดุนยา เราเล่แต่เนาะเห็นไหมล่ะว่า มันนกไปตกเรื่องไหมเหรอ ในเบอร์ วันเพ็ญเดือน12ลอยกระทงนกว่าสร้างกระทงเนาะ พอด้านอะไรล่ะ นะทำบุญเดือน10อะไรล่ะ ตอนไร ลิงเดือน10อ่ะ
จับปลา
จับปลาเดือน10อ่ะฮะ
ไม่รู้
ไอ้ท่านไหนว่ารู้ดีเขาขายขนมแขกกัน
ว่าหรือว่าปล่อยเปรต
ทรงเปรตเลย
เออลงเปรตเออลงเปรต
ทรงเปรตเลยรับเปรต
เออนะ
นั่น
กวางอยู่เจอ
ไม่น่าโบโนแล้ว
เออ
นะเขานุกกันแล้ว
นก
เรียกว่าเวียนเทียน
เออ
กาแฟเด็กเดียวนี่ นะเขาสนุกในการใช้ชีวิตบนดุนยา นะที่นั่นเรา มุสลิมนั้นไม่ใช่เยอะด้วยความสนุกไม่ได้เยอะด้วยความสนุกปานนั้น บ่เริ่มสนุกกับโดกับลานกับอิบาดัตกับ ทำความดีมันสนุกปานนั้น นะของเขาสนุกคือตามนับสู้ นะ ขึ้นไปไหมโอ้สนุก แต่ว่าฟังแรกถ้าว่าบ่เราจิตสนุกว่าบ่โนสลาวเลย บ้านบ่โนซะว่ามันดีพุ่งพังตัวไรที่ซะว่าเงียบๆแต่เหตุ
เออ
บ้านเราขึ้นไปไม้เช้าวันแล้วโพงอยู่เลย
โอ้
นอนเตียงสะดุ้งอยู่เลยไง
เออ
ก็ว่าเราอาจารย์ สนุกทำไมแล้ว
แรกวันระยะวันโรคนกไม่โอเค
เออ
ไปย่าทำอะไรล่ะ
เออ
ชวนวัว
จนงัวจนงัว
งู
น่ะ สนุกเนาะ
จนงัว
จุนงูจุนก้อย
เออเด็กเด็กเออเด็กเออ
ย่าเนาะ
วันระยะ
เออ
นั่นเลย
สนุก
แต่ก็เด็กๆมาแล้ว
ถึงมาเลิกปีไหนมาเลิกปีไหนล่ะ
ก็จัด
เออ
ฮะ
ฮะ
มาเลิกบ่ได้ล่ะ
เออ
จนกว่าอาจารย์
ไม่รู้ไหมเราไม่รู้นะ
ชวนก่อนมันยัง ก่อนเลยชวน
ไม่รู้
มายังก่อนมายังก่อน
ยังก่อนอ๋อ
เออมายังก่อน
ไม่รู้เรา
ยังก่อน
ถึงเลิกไว้ได้นั่น
ไม่รู้เวลา
เลิกแล้วแต่นั้นขับไม่ต้องลงมันก็ได้
อ๋อเขา ตาลายโคนเนาะ
เออ
อ๋อ
เออติดลมเลย
นั่นเลย
เออ
สนุกปานนั้นนะคือ
ติดลมเลย
พวกกาเฟ่เลย มันใช้ชีวิตบนเรื่องย่ออย่างเดียว มันสนุก ให้นกดอกอะไรก็ไม่ว่าให้นก นะ ใครเดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนไม่เกี่ยว ให้นกหน่อย ถึงเมื่อเราถ้าว่าชายพนันกันแสดงว่าเราไม่ได้เรียนแบบของอิสลามเรา แบบอย่างอิสลามเราไม่มี สนุกพนัน วะมัลฮายาตุดดุนยาฟิลอาคิเราะติอิลลามะตา Dan tiada kesedapan hidup dunia pada pihak hidup akhirat. Nah, และไม่มีความสนุกการใช้ชีวิตบนดุนยา ในฝ่าย ใช้ชีวิตakhirat นะ Melainkan bersedap-sedap sedikit masa hidup saja. ยกเว้นอร่อยเพียง เวลาเล็กๆน้อยๆในตอนเป็นดอก อร่อยเล็กเวลาเล็กน้อยๆตอนเป็นนั่นก็เดี๋ยวนั้นเลย Kemudian hilang หลังจากนั้นก็มาหาย ไม่อร่อยสักคนไม่สนุกสักคนเลยแหละ อร่อยตอนเป็นเล็กๆน้อยๆนะ ได้จะมาเล็กๆน้อยๆล่ะโอ้เอาไปเทียบกับไขรัฐ วันหนึ่งไขรัฐเนี่ยพันปีตัวย่อกันเลย เนาะ kalau นะคิดว่าอาคิรัตนั้น ในเรายึดตัวย่อ600 ปีพนิน ยึดสักชั่วโมงเลย ได้ไหมนะ ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه Dan berkata oleh segala orang kafir Mekah และได้กล่าวและบรรดาคนกาเฟรเมกะ นะแต่ก่อนกาเฟรนะเมกะนะ ก่อนที่นบีเขาประกาศศาสนาเนาะ หลังจากนบีเขา ประกาศศาสนายังทางอิสลามยังทางกาเฟรที่นั่นคนที่เชื่อก็อิสลามคนที่ไม่เชื่อกาเฟร นะ Apa kerana tiada diturun atasnya Muhammad itu mukjizat. อะไรสาเหตุที่ไม่ได้ลงบนมุฮัมมัดนั่นมุญิซัต อะไรสาเหตุที่มุญิซัตไม่ลงบนมุฮัมมัดนี่นะ daripada Tuhannya mukjizat จาก Tuhan อะไรที่ไม่ลงบนมุฮัมมัด ไหนแต่ seperti tongkat Nabi Musa เหมือนอย่างกับไม้เท้านบีมูซาเนาะ เป็นมุญิซัตให้นบีมูซา ไม้เท้ากายสิทธิ์ตีแปงทะเลแยก นะ แตกเป็นทิศสองทาง Dan unta Nabi Saleh และอูฐนบีซอเลห์นะเป็นมุญิซัตให้กับนบีซอเลห์ อูฐออกมาจากก้อนหินสองตัวแม่ลูก นบีซอเลห์ห้าม ว่าพวกเจ้าเด็กเดียวนี่ในพลักนี้นี่วันหนึ่งให้พวกเจ้ากินน้ำ วันหนึ่งให้อูฐกิน วันแต่อูฐกินน้ำนั้นให้พวกเจ้ามากินนมอูฐ แต่ก็อย่าฆ่าอูฐ เติบมาฆ่าซะกันนั้น อูฐ เลยจิบรออีลมาวาดหูแตกชาติ นั่นแหละ พวกมันเอาไปก่อนพอทำผิดแล้วก็ท่านบาลังพอน ไม่ได้ยินเนี่ยนบีซอเลห์ว่าบอกฮะ วาดขี้หูหยอกยำ ตายชาตินะ อุลอินนัลลอฮ์ยุฎิลลุมันยะชาอวะยะฮดีอิลัยฮิมันอานาบ Kata oleh ya Muhammad, เจ้าจงกล่าวถึงมุฮัมมัด bagi mereka itu แก่พวกนั้น นะ maka แก่พวกนั้น bahwasanya Allah Ta'ala menyesat mereka yang dikehendaki แต่จริง Allah Ta'ala นั้นทำให้หลงกับผู้ที่ Allah Ta'ala ประสงค์ Dan menghidayah mereka yang kembali kepadanya dengan beriman และ Allah Ta'ala ชี้แนะ นะให้กับผู้ที่กลับ ไปหา Allah dengan beriman ด้วยการอีมัน Allah Ta'ala ชี้แนะ Maka tiada mengaya oleh mukjizat นะดังนั้นไม่ต้องการเลยกับมุญิซัตนะ Jika Allah Ta'ala hendak sesat akan dia ถ้า Allah Ta'ala ต้องการให้มันหลงเลยก็ มุญิซัตเท่าใดเท่าใดก็ไม่เชื่ออยู่ที นะในเมื่อ Allah Ta'ala ต้องการให้มันหลง นะแสดงมาแล้วมุญิซัต ไม่ได้ผล Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah iaitu segala orang yang telah beriman นะ นั่นก็คือทั้งหมดคนที่ว่าได้อีมานแล้ว Dan tetap segala hati mereka itu dengan zikrillah และ มั่นคงทั้งหัวใจของพวกเขา ด้วยการซิกริลลาห์รำลึกถึงอัลลอฮ์ Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ketahui olehmu พวกเจ้าจงรู้ Dengan zikrillah itu ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น tetap segala hati orang yang mukmin จะให้มั่นคงทั้งหัวใจของคนมุมินี หัวใจของคนทั้งหมดมุมินทั้งหมดคนมุมินีนั้น จะมั่นคงได้ด้วยการซิกริลลาห์ ได้ไม่แลแต่ใจเนาะเวลาเราตกใจนะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สวัสดิ์ใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวไม่หรอก ถ้าไม่ได้นึกกับตัวโอ้มันตั้งใจไม่ได้ อยู่แต่เปิดอย่างนั้นแหละ นะ มันไม่ได้ตั้งใจก็เพราะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจของคนมุมินีนั้น มั่นคง อัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติตูบาละฮุม Bermula segala orang yang beriman dengan Allah นะทั้งหมดคนที่ว่ามีความศรัทธากับ Allah dan beriman mereka itu akan amalan yang saleh-saleh dan beramal mereka itu akan amalan yang saleh-saleh itu และพวกเขาได้ทำอามัยกับอามัยที่ซอเลห์ซอเลห์ อามัยวาญิบอามัยสุนัตก็เรียกอามัยซอเลห์ ตูบา คนที่มันและอามัยซอเลห์นะตูบาอะไรมานะตูบา kebaikan itu ความดีนั่น bagi mereka itu ได้รับแก่พวกเขา Atau pohon kayu tuba. Tuba ตรงนี้ แปลว่าอาไม้ ที่ดี แปลว่าความดีหรือว่าต้นไม้ตูบา Bagi mereka itu berjalan orang yang berkuda ถึงก็ได้รับแก่คนที่อาไม้ที่ซอเลห์ Berjalan orang yang berkuda ได้เดินทางคนที่ว่าขี่ม้า ต้นไม้ตูบานะ คน ที่ขี่ม้าเดินทาง100 tahun 100 ปี Pada bayang-bayangnya ในเงาของต้นไม้ตูบานั้น tiada putus fardunya จะยังไม่ตัดขาด คือยังไม่หมด fardunya คือโคนของมัน นะเรียกว่า ยังไม่รอบโคนเนี่ย <laughs> นะ ต้นไม้ตูบาเด็กเดียวนี้ คนเคยมานะถึง100 ปี นะไป เรียกว่า เคยมาถึง100 ปีในร่มเงาของต้นไม้นั้น tiada putus fardunya คือจะไม่ขาด โคนของมันคือ แล้วก็ไม่ตัด ร่มโคนของต้นไม้นั้น pada rumah Nabi dalam syurga นะในบ้านของนบี dalam syurga ในสวรรค์ tiada satu rumah ไม่มีดอกหนึ่งบ้าน dan mahligai dalam syurga และไม่มีดอก หนึ่งปราสาทในสวรรค์ Melainkan masuk dalamnya satu cabang ยกเว้นจะเข้าไปในบ้านหนึ่งบ้านหรือว่าในปราสาทหนึ่งปราสาทนั้น satu cabang หนึ่งปางหนึ่งกิ่ง นะจะต้องมีต้นไม้ตูบาแล้วเข้าไปหนึ่งกิ่ง นะ คือความร่มเย็นของมัน Tiada warna ไม่มีสี dan bunga และไม่มีดอก Melainkan ada padanya lain daripada hitam pakaian ahli syurga. Melainkan ada padanya ยกเว้นยังในนั้นนั้น lain daripada hitam อื่นจากสีดำ Pakaian ahli syurga เป็นเครื่องใช้ของชาวสวรรค์ นะ Keluar daripada kembang bunganya มันออกมาจาก นะกลีบออกมาจาก บานของดอกของมันนั่น Pada pecah bunga นะ ใน ที่แตกของดอกไม้นะ Keluar kuda นะออกมา unta ออกอูฐ Kenaikan ahli syurga เป็นที่เครื่องขี่ของชาวสวรรค์ นะ ออกมาจากอะไรล่ะ Kembang bunga นะบานดอกไม้ แต่pecah bunga แล้วก็ที่แตกของดอกไม้ ออกมาออกอูฐเป็นเครื่องขี่ของชาวสวรรค์ Husnu ma'ab dan sebaik-baik tempat kembali และก็ที่ดีเลิศที่กลับไปหาคือsyurgaสวรรค์ ไม่มีอะไรแล้วและที่กลับไปหาที่ดีเลิศว่าสวรรค์ไม่มีแล้ว Kadzalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam. Seperti barang yang telah kami suruh kepada anbiya dahulu daripada engkau itu, kami suruh engkau ya Muhammad jadi rasul kepada umat yang telah lalu daripada dahulunya berapa banyak umat-umat. Litatluwa alaihimul ladzi awhayna ilaik. Nah. Seperti barang yang telah kami suruh segala anbiya dulu, เหมือนอย่างกับที่เราหมายถึงอัลลอฮ์ ได้ใช้ทั้งหมดนบีก่อนๆ daripada engkau itu ก่อนจากเจ้านะเฮ้มุฮัมมัด เหมือนอย่างกับที่เราได้ใช้บรรดานบีก่อนๆจากเจ้านั้น Kami suruh engkau ya Muhammad เราได้ใช้เจ้าเฮ้มุฮัมมัด jadi rasul ให้เป็นรอซูล kepada umat yang telah lalu daripada dulunya นะให้เจ้าเป็นรอซูลต่ออุมัต ที่ผ่านมา yang telah lalu นะ เป็นรอซูลต่ออุมัต yang telah lalu ที่ได้ผ่านมา daripada dulunya จากแต่ก่อน Beberapa banyak umat-umat คือมากมาย umat-umat Litatlu alaihimul ladzi awhayna ilaik supaya engkau baca atas mereka itu akan Quran เพื่อเจ้าจะได้อ่านให้พวกนั้นฟังกับกุรอาน yang telah kami wahi kepada engkau ที่เราได้ลงคำสั่งให้กับเจ้า Wa hum yakfuruna birrahman dan mereka itu kafir-kafir kufur mereka itu dengan Tuhan yang bernama Rahman. และพวกนั้นบรรดากาเฟรนั้นเขาปฏิเสธและพวกนั้นนะ ปฏิเสธกับ Tuhan ซึ่งชื่อว่า Rahman. Sekira-kira berkata mereka itu คิดว่าพวกนั้นนั่น พวกที่ปฏิเสธนะกล่าวว่า วะมารเราะห์มาน apa Rahman อะไรคำว่า Rahman กุลฮุวะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาฮุอะลัยฮิตะวักกัลตุวะอิลัยฮิมะตาบ นะ Kata olehmu เจ้าจงกล่าวเฮ้มุฮัมมัด iaitu Ar-Rahman itu Tuhan aku คือว่า Ar-Rahman Tuhan คือพระเจ้าของฉัน Tiada Tuhan yang aku sembah ไม่มีพระเจ้าที่ฉันกราบไหว้ melainkan Ia ยกเว้น พระองค์เท่านั้น Atasnya aku berserah บนพระองค์เท่านั้นฉันมอบหมาย นะ dan kepadanya tempat taubat และ นะสู่อัลลอฮ์นั้นเป็นที่ตอบัต ก็เป็นที่สารภาพผิด Dan kembali aku และฉันกลับ นะ tiada lain ไม่ได้กลับไปหาผู้อื่น กลับไปหาอัลลอฮ์ Dan turun tatkala kata kafir-kafir Mekah bagi Nabi, jika ada engkau sebenar Nabi, maka ubah olehmu daripada kami akan bukit-bukit Mekah ini jadi bagi kami sungai dan mata air telaga dalam Mekah ini, supaya boleh kami bertanam pokok-pokok dan biji-biji dan bangkitan tok nenek kami yang mati-mati berkhabar pada kami kata engkau itu Nabi. Nah, dan turun tatkala kata wallahu alam. หัวแข็งนั้นเนาะหัวนุ่งกล่องกลางนาเวนหัวที่ไม่มันหัวแข็งนั้น ขนาดเห็นนบีอยู่แล้วยังไม่เชื่อยังไม่รับ นะ ถึงเราอีมันนั้นไม่ได้เห็นนบีที่อีมันเลย แต่ว่าพวกเขาคนที่อีมันอัลลอฮ์ ไม่มีอะไรที่ นะที่ทำลายได้ ไม่มีอะไรที่จะเลือกเขาได้ คนที่มัน นะตายก็ตาย นะไม่ยอมเลิก ชัยลิลฟาติฮะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮี อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีม อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตัอีน ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ghairil maghdubi วะลัดฎอลลีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัด ตะบารักะตะอาลา บิสมิลลาฮิ อัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะอุ วะ วะอัมัลลายุรฟะอุ อัลลอฮุมะซิดนาอิลมา อัลลอฮุมะจัลนามินัลอุลามาอิลอามิลีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม ซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูน วะซะลามุนอะลัลมุรสลีน.